วันนี้มันนี่ก็ออกมาเบิ้งสว่วนเนาะออกมาเบิ้งสว่วนนี่ก็คือออกมาเบิ้งสว่วนเบิะเนีย่ยเสียเนาะเสียต่อชิ้นต่อเสียเนาะนี่แล้วยังอีกประมาณประมาณสองรถเนาะแล้วมันเป็นเชิ้นสำเร็จนี่นี่เลยลงไปลงไปหัน เนี่ก็เส้นทางเล็กส้า้ายวันปากเซนี่ก็คือไก่ชีแหลว,ลวเลยเนาะเขตแดนขนึ้นมามันจะมีหินไม่นึงแถวนี้แถวลุ่มมันจะบมีหินเป็นใด้สีมืดเพียงสามนี้นเนาะยำกลยำเกี่ยวกะมากกลซอยแนะ่ Ready?